กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านดอนกลางนะครับผมซึ่งเราเพิ่งมาถึงได้ สักครู่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาแมคโครไปจอดไว้หน้างาน แล้วก็จะไปคุยกับหัวหน้างานว่าจะทำอะไรนะครับ อันนี้ก็เอารถแมคโครจอดละ แมคโครคันใหม่สุดยอดไปเลยนะครับ ผมก็เพิ่งกลับมานะ กลับมาก็เพิ่งมาเห็น รู้สึกว่ามันเท่มาก สุดยอด
เขาจะวางท่อสี่สิบจากมุมนี้ไปฮอดขึ้นเลย มันจะมีบอบอบอพักอยู่สามตัว
ส่งเลยเนี่ย
แล้วก็จะมาส่งเดี๋ยวก็มาส่ง ตัวก็มาส่งเข้าลงรถ แล้วก็ ก็เบิ่งคำนวณก็ตามสโลปไปตามดานดินนี่นะง่ายอยู่แล้วเนาะสโลปไปตามตัว ตามธรรมะปูนแล้วก็ เราก็เอาดินตาดินตอนนั้นมาลงตาลงถัง มา
อ๋อเขาจะทำคลองน้ำนะครับ
ผมถามผู้เชี่ยวชาญที่เคย
เดี๋ยวเขาจะทำคลองน้ำ มันจะมีท่อพักอยู่สามตัว เดินไป เดินไปดูหน้างานเนี่ย จะขุดขุดมาถึงตรงนี้นะครับผม
เข้าเข้าเข้ากับใส่ทอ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 พักอยู่ในตัวหนึ่งด้วย ใส่ใส่มานี่แหละตัวตัวนี้ก็ปล่อยมาเลย
พอมันไป
เออทอหน้าตัวนี้เข้าเข้าเข้ามาถึง เข้าวางบ่อพักตัวนี้เลยตัวนี้ไปแล้ว ตัวเดียวก็พอละตัวนี้เข้าเข้าเคยทีหลังเนาะ เนี่ยท่อมันสอดเขานี่บ่เป็นไรเข้าเข้าลงจุดอีกจุดเนาะเนาะง่ายดี ใส่ดิน มาจูนมาดีนะผู้เชี่ยวชาญครับดู <laughs> เหมือนพ่อมันลง
อ่า
มาว่าเดี๋ยวมาว่าลูกชายกันมาบ่ลูกชายกัน
หัวหน้างานมาแล้วครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
โอ้ยอีตัวเนี้ยเราลูกชายกันมา
เพราะผมซื้อไม้น่ะไปเฮ็ดงาน
โอ้แค่อ่านป่ะ
ตีสี่พุ่นนะ
ป้าดตาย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 เอามือไปลุยเราต่ออีกไปวัน
เพิ่งจะ แล้วเพิ่งจะมา
บ่บ่พักเขาลงตรงนี้ไปเลย
ครับ
ดีเราจะพูดนะมาครับเพราะว่าเขาจะตรงหนึ่งโต ก็ตีโตป่ะ
บ่พักหวันนะไทย
เออข้างหน้ามันที่ได้
บ่พัก แบบนี้เนาะ
เออแบบนี้ให้แบบนี้เลย
บ่วางเนี่ย
นี่อยู่นี่โตโตนึงแล้วนี่ตัวนี้ถ้าโบเกี่ยวกับตัวนี้ตัวนี้ใส่ตัวนี้ถ้าโบเกี่ยวกับหนึ่งโตเนาะ
ครับ อยู่นี่ตัวนึง
ตามมันไป
หนึ่งโต
สองตัวอยู่ตรงนี้สองตัวครับ
ใส่สามตัวพอป่ะ
ครับพอครับ
ใส่สามตัวเนาะ
ครับ
สามตัวพอละพอเป็นน้ำมันไหลลงกันแล้วให้ให้ให้มันต่ำบ่บางเขาสิบ่พื้นเขาพื้นตัวนี้ไว้ เวลาเข้าเข้าเข้าขู่เข้าสิบ่จะลงลงแบบนี้โค้งโค้งหน่อยนึง
อ๋อไอ้ตัวนี้เพราะตัวนี้
อ่ะ
ขุดเนาะ
มันบอกเออเออ
เอาขุดลงวันนี้เวลาให้เฮ็ดถนนเป็นประหลาด
เออ
ฝาบ่อพักต้องอยู่ระดับถนนตัวนี้
ระดับถนนเลยแหละบ่พักตัวนี้แหละ
ครับอยู่ระดับถนนเลยครับผม
แม่นบ่พักระดับถนนรถเพื่อความ
อย่าอย่าให้มันต่ำขึ้นตัวนั้นต่ำขึ้นตัวนั้นปุ๊บนี่
เออ ตอนนั้นต้นอยากให้น้ำให้น้ำให้น้ำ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 มันไหลลง
มันนั่น ครับ
ให้น้ำมันไหลลงเลยนะ
ครับ
ให้มันตามผู้ดีนึงก็ได้บ่เป็นหยัง
ต่ำกว่านี้ หน่อยนึงก็ได้
เออนั่งให้ตั้งพอดีหน่อยหนึ่งเออตามนั่นแหละง่ายดีเนาะ
ครับผม ครับ
อืมจบเดี๋ยวท่อสี่สิบบอกเขามาส่งท่อเลยแหละนี่คุยเขาเรียบร้อยแล้วโทษมา เขาเขาจกจังใดก็ได้ งั้นเบิกกันรถ จกท่อท่อสี่สิบเนี่ย เออกะเรียงเรียงเรียงแล้วเนาะถ้าจกจกไปแล้วก็ลงทะเบียนเลยเนาะ เอาตามนั้นบอกตั้งกันบอก
ครับ
บอกบอกบอกพักเขาใช้จุดใดบางอย่างชื่อนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ครับครับ
เนาะเขากาเขาใส่ไปแบบ ยกในตัวนึงโตสองโตสามสามโตอยู่นี่เนาะ ตัวที่สามใส่อยู่นี่บอก ตัวที่สามใส่อยู่นี่บอก
ตัวยาวเมตรหนึ่ง
เอาท่อยามเม็ดหนึ่ง
เมตรหนึ่งหนึ่งครั้งหนึ่งว่า
สามสามเออสามสามโต
เห็นเขาเดี๋ยวยังตอนนี้คนท่อนเดียวได้ย่างหกเมตรบ่ล่ะ
เขาเขาเพียงใจรถ
หกเมตรเขาก็ใส่หกเมตรบ่พักลงหกเมตรเลย
เออเออทุนเบิ้งเอาเลย เออทุนเบิ้งเอาเลย
ครับ
ยิงเขาแล้วมากับเขามีนะ
ครับครับ
ซื้อไม้หลักเขาขอเดือนกินได้ก่อนก็ได้
ครับครับ
ตอนเที่ยงไปกินเขาไหม ไปที่มาคอนเสิร์ต หนาวว่านุ่งเขาเสือบอมีตัวหนึ่งบอ มีอยู่เนี่ยถุงมือกับพี่ผมโม่งกับพี่ได้เหรอบอ เออ
อยู่ในห้องครับ
เออโหลดจัดการเราด้วย เขาเปียกเปียกอย่างวันนี้ก็ยากเดี๋ยวในเฮ็ดพิเศษเจ็ดเพิ่มเพิ่มไปนะ จะเพิ่มไปสร้างเปียกกันดอกของเปียกต่างหากอันนี้ใหญ่ต่างหากอ่ะ พิเศษต่างหาก
อันไหนเนี่ย อ่า เริ่มงานครับ วันอังคารที่สิบสองนะครับผม ผมปีสองพันยี่สิบเอ็ด งานเข้าอย่างเยอะ อืม เสียงไม่ดังเหมือนคันเก่านะครับผม ดีมากเพราะมันเป็นคันใหม่ เราจะมาเริ่มตรงนี้ก่อน อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับผม นะครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นเลยวันนี้ อะไรเอ่ย คันนี้เหมือนจะมีวิทยุด้วยนะครับ ลำโพง
ให้ให้
โอ้โห มีการวัดด้วย สุดยอดไปเลย มีตลับเมตรด้วยนะครับ จากเมื่อก่อนไม่เคยมี
โอ้เก่งใจครับพ่อครับกับพ่อที่ต้องเป็นคนต้นโลกครับ
มันเย็นมากนะครับ ก่อนออกจากบ้านไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากกันด้วยนะครับผม
ขอบคุณหลายๆเสียงใจแก้วนะมาแรงชมกันเด้อ
ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดรอบสองนะครับ
ไอ้เปียกแล้วเพิ่ม
ในประเทศไทย ทุกคนต้องระวังกันด้วย เพราะว่าอากาศเย็นแบบนี้โควิดมันแพร่พันธุ์ได้เร็วนะครับ
ให้ไปเงาว่า
ลมด้วย
สุดพุ่นแหละสุดสุดสะพาน
สะพาน
ปลายปลายสะพานจะจะไม่มีบ่ครับ
เอาไปพี่เดี๋ยว ดินขึ้นสะพานมาวันจันทร์เวลาเขาหารเฉลี่ย
เออเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาซะดีซะดีซะ
เดี๋ยวผมจะขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาถ่ายแมคโคร <laughs> เดี๋ยวแบตมันจะหมดก่อน ก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันตอนถ่ายงานนะ